ย้ายพระนั่งตั้งไว้ในข้างบน ที่ย้ายย้ายย้ายของ มณีโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุ ภา หมดแล้ว หมดแล้วหมดพรรษาแล้ว พระพุทธไตรรัตนญาณ มา ทานัง วรัง
เช้านี่ก็ไปไปใส่รับบาตร
สีวลี
เช้า
มหาเถ
บิณฑบาตนะคะ
รังเช้าที่วัดนี้ อาหังวันทามิ แม่บ้านมาทำอาหาร อาหังวันมะ เวลาจะสวดมนต์ปกติ คนทำนะโม
ไป ที่อยู่
พุทธายะ
คนที่อยู่
พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสา ธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถา
อันกำลังกำลังมาแข่งนี่
วรัง
ก
กำลังสร้างใหม่ สีว
แต่ก่อน
นี่อันนี้เป็นสังติ อ่านั่นจะเป็นจีวรอ่า สงสารวัยรุ่นเลย เวียนเวียนอีกทีหนึ่ง อันนี้เอาจุดไว้ข้างในแล้วเอาไปกรอบนะหมดเลย หมดข้างหลัง อ่า อันนั้นพี่หนาจะบวชวัดป่าดาราที่ลง เอา เราเอาจีวรอย่างเงี้ยเอาตรงกลางเข้าว่า เนาะ
โอ้ยอยู่
ก็
สั้นๆนะ สายจับ
ของกฎระเบียบเนาะ กฎระเบียบทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อของสงฆ์ แต่ก็คงทำไม่ถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดหรอก มีมือถือมาด้วยใช่ไหมอ่าอนุญาตมีหนังสือมีอะไรก็คือเรา ทางวัดเราจะไม่ได้เคร่งเครียดอะไรมากเนาะก็คือกินนอนสวดมนต์อย่างเดียวไม่ต้องทำอะไร เนาะเวลาว่างตามปกติสวดมนต์อยากจะเดินภาวนานั่งสมาธิเนาะก็อยู่ที่นี่เลยในบนที่ศาลาช่วงเย็นเนี่ยก็จะมีน้ำปานะ เป็นพวกน้ำเต้าหู้เป็นอะไรเออบอกอาจารย์เนาะอาจารย์อาจารย์ว่าเพราะว่าที่นี่เราจะนอนอยู่พระอาจารย์ อะไรนี้ห้ามห้ามยืนฉันเราต้องนั่งฉันเนาะที่ที่นู่นเขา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 บอกกฎไหม ไม่ไม่ได้บอกเลยเหรอ อ๋อเวลาเราเราจะดื่มน้ำหรือฉันน้ำเนี่ยต้องให้นั่งลง เนาะเราจะยืนถือเดินเดินเดินแล้วดื่มน้ำดื่มน้ำเหมือนคนทั่วไปไม่ได้เนาะเราเขตของพระสงฆ์แล้วก็ในเรื่องของผู้หญิง เราต้องเว้นระยะห่าง เนาะห้ามในอยู่ห้ามอยู่ในที่ลับหรือเพื่อนฝูงเนาะเพื่อนของตัวเองมาเนี่ยให้อยู่ในที่โล่งแจ้งห้ามอยู่ในที่ลับเพราะที่นี่จะเป็นวัดป่าสาขาดาราภิรมย์ของ หลวงปู่มั่นจะเคร่งในเรื่องของการกฎปฏิบัตินิดนึง แต่ว่าในเขตของสงฆ์เนี่ยเราอลุ่มอล่วยกัน แต่บางครั้งเนี่ยก็จะมีครูบาอาจารย์เนาะอย่างเช่น หลวงตาม้าครูครูบาอาจารย์แต่ละรูปหลวงพ่อบัวเกตหรือแม้กระทั่ง ครูบาอาจารย์ที่เป็นในสายของของวัดบ้าน ท่านก็จะมาสวดมนต์หรือมากราบหลวงปู่ที่นี่เนาะถ้าเป็นไปได้หรือยังไงถ้าเราเห็น ถ้าเราเห็นก็เข้าไปกราบท่านเนาะส่วนโยมโยมก็จะมีแวะเวียนไปมาอย่างเนี้ยเราเราก็ไม่ต้องเข้าไป เราก็อยู่ในส่วนของของเขตสงฆ์เนาะแล้วแต่โยมถ้าโยมบอกว่านิมนต์อะไรอย่างเงี้ยอ่าเราเราค่อย ค่อยอ่าสนทนาเนาะก็ไม่มีอะไรละเพราะว่าอาจารย์ก็จะอยู่ที่นี่เสมอ อาจารย์จะสวดมนต์เที่ยงคืนหรือ ประมาณสวดสวดมนต์สามทุ่มกว่าครึ่งอ่ะพระอาจารย์จะมานั่งสมาธิที่นี่ จะมานั่งด้วยก็ได้เนาะเพราะว่าหรือนั่งตรงนี้หรือนั่งในเต็นท์ก็ได้เพราะว่าตอนเย็นมามันจะมียุง ยุงตัวใหญ่มาก <laughs> ยุงตัวใหญ่มันอยู่ในเขตป่าเนาะพวกงูพวกอะไรพวกนี้ก็คอยระวังด้วยละกันเนาะมันก็มีอยู่เนี่ยอะไรเนี่ย จากนั้นก็ก็ไม่มีอะไรละ กลัวผีไหม <laughs> คือ อ่ารับรู้สภาพตามความเป็นจริงแล้วกัน บทสวดเนี่ย พระอาจารย์จะไม่ปิดนะ ทั้งทั้งวิหารและศาลาเพราะหลวงตามาท่านไม่ให้ปิด ท่านให้เปิดกลางคืนเนี่ยจะมีเทวดาเขาจะมาสวดมนต์ที่นี่ เนาะโดยรูปลักษณ์เราจะได้แค่ยินเสียง แม้ตัวพระอาจารย์เองนอนพระอาจารย์ก็ได้ยินเสียงแต่ไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนั่นเขามาเอาบุญ ศาสตร์ของหลวงปู่ก็คือแผ่บุญให้วิญญาณแผ่บุญให้เทพพรหมเทวดาพวกนี้เขาจะมาช่วยเราเนาะให้รับรู้สภาพความเป็นจริงเท่านั้นเองไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวถ้ากลัวผีก็บอก <laughs> พี่หนานก็อยู่นี่อาจารย์ก็อยู่นี่เนาะ ที่จริงเนี่ยต้องต้องนอนพระบวชใหม่เนี่ย สองคืนสามวันจะต้องนอนที่วิหาร กางเต็นท์นอนที่วิหารเดี่ยวๆเลย อ่าแล้วจะอยู่แต่ว่าเอ่อเราไม่ถึงขนาดนั้น เนาะเพราะว่าจริตหรือจิตในการปรับเนี่ยมันมันเราเอาพื้นฐานก่อน เนาะแต่ถ้าวัดป่าจริงๆอ่ะเขาเขาให้อย่างนั้นเลย อ๋อโอเคงั้นก็ไม่มีอะไรละเนาะก็มีแค่นี้ละกันเนาะขาดเหลือยังไงอะไรไงก็บอกว่าอาจารย์บอกบอกพี่หนาน แล้วก็แม่วันแม่แม่วันจะเป็นแม่ว่าแม่วันกับแม่นกจะเป็นแม่ว่าแม่บ้านที่นี่ อยากให้ไปซื้ออะไรพวกน้ำโค้กน้ำแข็งอะไรพวกเนี้ยอ่าถ้าพอก็บอกเขาได้ เนาะ ไม่มีอะไรละโอเคตามสบายแล้วกันเนอะ พระพุทธเจ้าท่านท่านพระเกษม ที่เนี่ยปัจจัยไว้เนาะก็มีมีสบงมีสังฆติเนาะเนี่ยสามชิ้นแล้วมีบาตร ห้าให้หักอันนี้เอาไว้เนี่ยเอาไว้ในเต็นท์เลย ส่วนจีวรเนี่ยเดี๋ยวตุ๊เดี๋ยวตุ๊เองก็พาดพาดไว้ข้างบน ที่ อาจารย์ทำ พวกอะไรนะสายไว้ให้เนาะ อ่ะโอเค สบาย
อะไร
สาธุ อ่า โอเคครับตามสบายเนอะ เอาไว้ในเต็นท์เลย
วัณโณ สุขัง พลัง
ใช่มาก
ได้
ใช่
ปีเดียว
ไปพุทธบาทห้วยต้ม อ่าตัวอย่างตัวอย่าง ตัวที่ เพราะว่าพระ
ไป ไปนี้มันเหรอ
ใช่ โอเค บอกไอ้จิตมันจะรุด อ่าจิตมันจะรุดอะไรอย่างหลายๆอย่าง แม้แต่อาจารย์เองทุกวันนี้ก็สร้างพระสวดมนต์สร้างพระนั่นคือเครื่องมือเครื่องมือนี่เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะไปเปิดหูเปิดตา เนี่ยเดี๋ยวจะสอนให้ตั้งกล่องบุญสอนสวดมนต์สอนสัพเพ สอนใน จะรู้เป็นโตเป็นโย อ๋อจริงๆมี อ๋อ ไม่ เราได้ลงจะยากอย่างนี้ ที่นี่เป็นวิหารหลวงวิหารหลวงเขาจะเทเสาหลังธรรมดา อ๋อได้ได้ได้สาธุ ครับ ก็เป็นพระสงฆ์แล้วสาธุ ไปพระสงฆ์นะ อ๋อ มีอย่างอู้กับมี ยากไหม น่าจะหมดแล้วเหรอ อืมบวชให้พ่อกับแม่เนาะ ตั้งใจปฏิบัติให้ดีแล้วกันเนาะ สาธุ ครับ
อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
แม่ได้บวชแล้วเนอะสาธุ อาจารย์พูดแล้ว
ถวายเลยครับ
เอา
เขา
ใช่เขา
ยังบวชนะครับ
อ๋อนั่นแหละ
ครับผม
นั่งเขาเก็บ อ๋อ อายุเท่าไหร่แล้ว สาธุเนาะ หลวงตา อ๋อ ดีละดีละ
ครับครับครับยินดีครับยินดีครับ ครับผมครับ